การคัดสายพันธุ์ไซง่อนผสมกับพม่า หลายท่านไม่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาพม่าไซง่อน ปัญหานี้เกิดจากสิ่งสำคัญดังนี้คือ 1. ชั้นเชิงของสายพันธุ์ไซง่อนที่เราเลือกมาไม่สอดคล้องกัน หลายท่านมีง่อนเชิงไทยเมื่อนำมาพัฒนาจึงปรากฏว่ามันมีลีลาที่ไม่สวยงาม ดังนั้นข้อกำหนดในการเลือกไซง่อนมาผสมก็คือท่านต้องให้เชิงถอดเป็นหลัก ท่านต้องใช้ง่อนเชิงถอดเป็นหลัก จะเป็นง่อนที่พัฒนากับพม่าได้ง่ายที่สุดรองลงมาคือเชิงเบียดหน้ากระเพาะและง่อนหัวสูงตามลำดับ ดังนั้นการคัดเลือกง่อนท่านก็ต้องมีความพิถีพิถันด้วย 2. แผลตีไม่นิ่ง ลดความแม่นยำลงไปมาก อันนี้ก็เช่นกัน ไซง่อนที่ดีที่ผสมกับพม่าได้ผล จะต้องเป็นง่อนที่ตีแผลหูตาเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือง่อนตีหน้าคอและสามเหลี่ยม ดังนั้นไซง่อนที่ผสมและพัฒนากับพม่าท่านก็ต้องเลือกให้เหมาะสมด้วย 3. โครงสร้างไซง่อนที่ผสมพม่าควรเลือกโครงสร้างที่ดี โดยเฉพาะลำตัวให้ออกยาว อย่าเป็นประเภทอกใหญ่จับสั้น อันนี้ก็สำคัญเพราะเมื่อผสมกับพม่าแล้วสิ่งที่ได้คือไก่มีโครงสร้างไม่เหมาะสมที่จะเลี้ยงชน ท่านเพาะไปก็ไม่เกิดความสำเร็จต้องทำหลายชั้นเสียเวลา 4. จิตใจเหล่าไก่ไซง่อนก็ต้องเลือก ไซง่อนไม่ได้เหนียวทุกตัวทุกเหล่า ไซง่อนมีลักษณะด้อยมากมาย เช่นไม่สู้ไก่ อกยาน ปีกโหว่ ปีกสั้น บางเหล่าบอดง่าย ต้องเลือกเหล่ากันหน่อย 5. เกล็ดสองแถวปัดตลอดมักจะดี มีเกล็ดพิฆาตด้วยจะดี เวลาผสมมาโอกาสได้ไก่เกล็ดพิฆาตก็มีโอกาสสูง มันเป็นเหมือนเครื่องหมายคุณภาพ เหล่าไหนตีเก่งเกล็ดสวยควรเลือกไว้ก่อน ส่วนพวกตีเก่งเกล็ดไม่สวยก็เป็นรอง ถ้าจำเป็นจริงค่อยผสม อย่าลืมกดติดตามช anel ของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ